เอาคู่แรกเลยละกันยิมขาบอกเล่าบอกว่าความสนุกของคู่ตัวเองหน่อย
ความสนุกของคู่ตัวเอง
ค่ะ
หมายถึงว่าในเรื่อง
ในซีรีส์ใช่
ความสนุกผมคิดว่ามัน คือแค่ EP แรก ก็มีหลายหลายซีนมากจริงจากที่ผมได้อ่านกันมาแล้วเนี่ยประมาณ 4 ซีนแรกที่3ซีนแรกที่ได้อ่านแบบเรียงไทม์ไลน์มาแล้วที่จะต้องถ่ายในเร็วๆนี้เนี่ย ก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากสนุกมากครับแล้วก็ บางอันยังพูดไม่ได้เยอะฮะแล้วก็สำหรับของคู่ตัวเองก็จะมีการ เรียกว่ายังอบอุ่นอยู่นะยังอบอุ่น
อย่างความพร้อมนี้ยังไงที่จะต้องแบบบินไปจีนบ้าง
เตรียมความพร้อมยังไงล่ะครับ
ค่ะ
คงต้องทำบท จีนเยอะๆมากจริงเพราะว่า ในบทปกติที่ถ่ายที่ไทยอ่ะก็ต้องมีหลาย mood หลายหลายแบบมากๆเพราะว่ามีทั้งจินตนาการมีทั้งหลายแบบหลายภาพมากๆจริงแต่ว่ายังพูดให้แบบทุกคนเข้าใจไม่ได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยว spoil นะก็เลยพูดในแนวนี้ก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็ในการเตรียมตัวก็คิดว่าน่าจะเตรียมตัวหนักพอสมควรเพราะว่าที่จีนเรามีเวลาจำกัดด้วยแล้วเราก็มีเป็นครั้งแรกที่เราต้องถ่ายเป็นฉากจีนต่างๆซึ่งมันกับผู้กำกับจีนด้วยซึ่งมันกับ production จีนทั้งหมดมันก็คือต้องเตรียมตัวเยอะมากเหมือนกัน
ติวเตอร์ล่ะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมก็จริงๆจากตัวชาญเองเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เลย แล้วก็ ค่อนข้างจะแบบมีเหมือนมีความคิดทุกอย่างเป็นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจเนี่ยครับเราก็ต้องแบบเหมือนเราต้องปรับทั้งแบบภายในแล้วก็แบบรูปร่างภายนอกด้วยเงี้ย หลังจากที่แบบเราได้รับบทนี้มา เราก็โดนเลยแบบคำสั่ง คือต้องไปแบบเพิ่มขนาดตัวให้แบบดูใหญ่ขึ้นให้ดูแบบน่าเกรงขามมากขึ้นเงี้ย
หมายถึงว่าซิกแพคจะต้องแน่นขึ้น
ก็ต้องแน่นอยู่แล้ว ตอนนี้แน่นเริ่มแน่นแล้วนะฮะ
คิดว่าประมาณ100%ความแน่นเท่าไหร่คะ
เฮ้ย
เท่าไหร่เลย
ตอนนี้ให้อ่ะ60แล้วกัน เดี๋ยวจะ100%ตอนวันถ่าย
จริงหรือเปล่ายิมการันตีให้หน่อยว่ามัน60หรือเปล่า
พรุ่งนี้
ยิมขาการันตีหน่อย
ยังเพราะผมอยู่ตอนเขากินเยอะอยู่
เพราะต้องเพิ่มน้ำหนักไงก็เลยต้องกินเยอะ
แล้วยังพูดเราเหรอคะแบบ
ครับ
ความพร้อมยังไงบ้าง
คือความพร้อมก็ประมาณหนึ่งครับแต่บอกก่อนว่ามันเป็นครั้งแรกของผมและก็น้องด้วยที่แบบได้มาคู่กันจริงๆจังๆก็รอบนี้นะครับตื่นเต้นครับถือว่าเป็นการเริ่มต้น
ค่ะ
การมีคู่ครั้งแรก ที่ดีสำหรับเราสองคนเนาะแล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยที่แบบว่าเป็นครูให้เราด้วยต้องขอคำแนะนำจากน้องๆที่แบบผ่านงานตรงนี้มาก่อนอันนี้ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องการเตรียมตัวตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเราได้ร่วมงานกับทางคนจีนด้วยนะครับผมบริษัทต่างชาติของจีนเราก็ต้องแบบนิดนึงเรื่อง
ค่ะ
สำเนียงอะไรที่มันอยู่ในเรื่องนั้นน่ะมันจะเป็นกิมมิคที่เราว่ามันจะไม่เคยทำที่เราไม่เคยทำในไทยนะครับผมเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมเรื่องภาษาเรื่องการใช้คำเราก็ต้องแบบทำการบ้านนิดนึงแล้วเจมส์เป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบว่าเล่นเป็นคู่แล้วก็เล่นเป็นตัวละครหลักนะครับ
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแบบว่า
ตัวเล่าเรื่องด้วยเอ้ยบอกมากได้ไหมอะ
แล้วพอเราเป็นคู่อย่างนี้เราแบบปรับจูนเป็นไงบ้างเราทั้งคู่
จริงๆไม่ยากนะด้วยการที่เราอยู่บ้านดูมันดิด้วยกันนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
พูดคุยกันประมาณนึงนะฮะแล้วเรามาทำงานก็มีการละลายพฤติกรรมก่อนหน้านั้นแล้วอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้หนักใจอะไรมากกับน้องแล้วน้องก็เป็นคนว่านอนสอนง่าย นะครับรับฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะเราสอนอะไรก็อ๋อครับพี่ครับพี่คือเชื่อฟังอะไรแล้วก็โอเคครับ
หมายถึงว่า ไม่ได้ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อครับหรือว่าเราดื้อ
แต่ก็บอกว่าความพิเศษของคู่เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าคู่หลักเขา
ต้องรอดูฮะ
เออ
คนนั้นเขาล่ำใช่ไหมครับคนนี้เขาล่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราล่ำไปพร้อมกัน
นี่ลำกว่า <laughs> นี่ลำกว่านี่มาลำกว่า
<laughs> โอเคครับฝากด้วยฝากด้วย
ค่ะ อย่างเราล่ะครับคู่เรา
ครับผมก็ ทางของผมก็ ผม Arawillie นะครับ ก็รับบทเป็นซิงครับ ก็ซิงก็จะเป็นจิ้งจอกเก่า ก็จะเป็นหนึ่งในมหาเทพซึ่งจะเป็นแก๊งเพื่อนสนิทกับ
อืม
ยิม น้องเจมส์แล้วก็จะมีคนจีนอีกคนหนึ่งครับที่รับบทเป็น
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนมหาเทพสี่คน แต่ว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเพิ่มเนี่ยต้องรอติดตามอันนี้จะ
อ่า
อ่า
เหมือนมาเป็นประมุขเลย พวกเราเหมือนกลายเป็นเหมือนแบบจิ้งจอกเขาเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาเก่งมาก
ต้องรอดูต้อง
ค่ะ
ครับ
รอดูว่า
นี่พูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะ
เพราะมหาเทพนี่ดูจากกล้ามแต่ละคนนี่ก็คือแบบแน่นทุกคนแบบว่ามัน character ในตัวนี้มันต้องแน่นด้วยใช่ไหมคะ
อยากให้เราติดตาม
ก็จะเป็น
เนาะ
ครับ
ใช่ก็ในเรื่องเนี่ยแต่ว่าจะแตกต่างกับคนอื่นหน่อยว่าเขาจะอยู่ใกล้เคียงกับคนที่เขา มีความสัมพันธ์ด้วย
อ่า
อือฮึ
จะอยู่ไกลกันหน่อย ก็ต้องหาโอกาสไปเจอเขาซึ่ง
อือฮึ ครับ
ค่ะ
เขาจะอยู่อีกสถานที่หนึ่ง location หนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนความพิเศษของเรื่องเนี้ย จะไม่เรียกว่า spoil ดีกว่า มันเป็นเรื่องที่อยู่ใน นิยายที่เหมือนแฟนคลับแชร์กันแล้วครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทะลุมิติไประหว่างความเป็นจริงกับ
อ่าฮะ
ในนิยาย โลกของความเป็น ยุทธภพ
<laughs> ครับ
แบบเทพเซียนอะไรประมาณนั้นอะไร
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ต้องให้แบบแฟนๆไปติดตามเนาะ
ใช่ใช่
ใช่อยากให้ติดตามส่วนตัวจิ้งจอกเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเขียนเกี่ยวกับเทพเซียนแต่ว่าแต่ละคนก็
ค่ะ
อืม
จะมีความสามารถแตกต่างกัน ซึ่งทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเขียนนิยาย วาย
ครับ
ใช่
เราล่ะคะ
จริงครับเอาคุณถนัดโรแมนติกนะ
นี่ spoil เลยเหรอ
เอา มันมีในข้อมูลมีในข้อมูลมีข้อมูล
ครบรสครบรสอย่างเราล่ะลูกความพิเศษของคู่เรา
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็เป็น
ค่ะ
บอกแล้วว่าความพิเศษของพวกเราเนี่ย
ได้ไหม
เราจะไม่แบบว่าอยู่ใกล้ชิดกันแต่เราต้องเดินทาง
ได้ครับ
แต่ว่า จะเอ๋ นะครับ ที่แบบ มี
ค่ะ
ซึ่งตัวแทนในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นแกะน้อย ของเป็นจิ้งจอกก็เลยเหมือน แบบที่พูด
ความน่ารักกับแก่อย่างนี้เหรอคะ
กับแกะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าความเข้มข้นเนี่ยก็ต้องแบบว่าให้แฟนๆไปติดตาม
ใช่ครับก็เดี๋ยวก็เริ่มถ่ายแล้วครับพรุ่งนี้ครับ
แต่ว่าจะ ค่ะ
แล้วก็อยากให้คนรอติดตาม เรื่องหลังต่างๆที่จะปล่อยในแฮชแท็กที่เราเล่นที่คิวนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
อ่าอันนี้ไหนฝากติดตามและสุดท้ายค่ะแฟนๆหน่อยค่ะเกี่ยวกับซีรีส์เร นี้
ครับฝากแฟนๆด้วยนะครับฝากซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของพวกเราทั้ง 6 คนเลยนะครับว่าเรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆจริงๆครับแล้วก็เป็นคิดว่าจะได้ประสบการณ์เยอะมากกับจากเรื่องนี้แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องนี้มีถ่ายทำที่จีนด้วยมีถ่ายทำหลายแบบหลายซีนหลายภาพมากๆจริงก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้เยอะมากจริงแล้วก็เราก็ตั้งใจเวิร์กช็อปทำการบ้านทุกอย่างเยอะมากจริงเหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนติดตามรอชมนะครับเพราะว่า ไม่นานเกินเอื้อมครับผมว่า
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณคร
ะ
ครับ ขอับคุณมากนะ
บ
อ่ะ insert พูดหน่อย
ครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ